เพื่อนๆก็ จับนะครับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะครับทับกันนะครับ เส้นแรกวางบนพื้นนะครับเอาเส้นที่สองมาทับนะครับไขว้กันนะครับแล้วก็เส้นที่สามก็คือเอามาขนานกับเส้นแรกนะครับ เสร็จแล้วยกเส้นแรกขึ้นนะครับ ทับเส้นที่สองนะครับ แล้วก็ยก เส้น เส้นที่สองนะครับมาทับเส้นแรกอีกทีนะครับ แล้วก็ทับไขว้ไปไขว้มาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับฝึกฝึกดูนะครับแรกๆอาจจะงงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็พอเราชำนาญ เพื่อนๆก็ จับนะครับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะครับทับกันนะครับ เส้นแรกวางบนพื้นนะครับเอาเส้นที่สองมาทับนะครับไขว้กันนะครับแล้วก็เส้นที่สามก็คือเอามาขนานกับเส้นแรกนะครับ เสร็จแล้วยกเส้นแรกขึ้นนะครับ ทับเส้นที่สองนะครับ แล้วก็ยก เส้น เส้นที่สองนะครับมาทับเส้นแรกอีกทีนะครับ แล้วก็ทับไขว้ไปไขว้มาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับฝึกฝึกดูนะครับแรกๆอาจจะงงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็พอเราชำนาญ